วันนี้ท่านมาเที่ยวสต็อกโฮล์มจ้ะพาเอ๋มาเที่ยวสต็อกโฮล์มมาดูกันจ้า บทสวยมาก เดี๋ยวที่ไทยให้ มาจ้ามาดูเมืองสต็อกโฮล์ม วิวสวยๆจ้ะ เป็น tourist ป่ะจอย
รู้สึกว่าน้ำตื้นเนาะ
มันเป็นหิน
ตื้นมาเว็บ ป้าด
ฝนไปยัง
ไม่เลี้ยวเบิ่งคลื่นมันเหมือนมันตื้น
ฝนฟังนั่นก็งามใจเมืองบ้านเขา ซูมไป นั่น ไปนั่งกับพวกเย็นวันมือนั่นนั่งอยู่ค่ะ เย็นเย็นใต้ต้นไม้ต้นนั้น
นี่ก็เย็นขนาดนี้
เดี๋ยวที่ทุกวัน
โอ้ย
Jo.
คือ
Ja, ไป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 เลย
เผยว่าคำแล้ว
Ska du gå själv?
คำ
Ska du gå? Vill du gå? Okej, hoppa ner då. Oj, snyggt jobbat!
มาจ้า อยู่ในเมืองจ้า tourist tourist tourist
ปูในเมือง
สู้ๆ
เมื่อยปะ
ไป เร็ว
เดี๋ยว
โอ้ย
ป้าป้า
แฮปบิ๊กพีไหมนะวัน แฮปบิ๊กพีไหม What you do?
Stort va?
โอ้ยเดี๋ยว
En klocka.
คอกะ
Klocka.
อ๋อคอกะ อาริโอเซโช
Ska du peka på klockan?
ตักตัก อะไรล่ะเวฟ นี่มันจะเป็นซอย บ้านของงามได้จ้ะ ซอยขายของไหมขายของให้นักท่องเที่ยวไหม
นี่จะพูดแล้วสัวบนลงพูก็ถึงพู สวยงามมากจ้า
ณจุดนี้
ใครจะมาได้นะคะแต่ต้องมันยางนิดนึง
ณจุดขันจิมาเอา ขันจิมาต่างประเทศบ่จำเป็น
ต้องมันยาง
บ่แม่นว่าต้องมีเงินอย่างเดียวได้ต้องเอียง
ต้องแข็งแรงจ้าขาแข็งแรง
ต้องย่างเก่งพอ
ยางเก่ง วอร์มขามาให้พร้อม
ก็ไปถ่ายรูปอยู่นี่
หนาวฮ้อนก็ฮ้อน
เดี๋ยวให้อยู่นี่มายังดีนะถอดใส่กันยาว
เราทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ทำตัวยังไงกัน
เที่ยวทางนึง วอร์มขามาให้พร้อมจ้า ไหนไหน
ปวด แยงแมว มาเลยค่ะเต้น
ฉันมันดอกนี่
วิวบักงาม
ใช่ไหม
ถ่ายแม่ไปลง TikTok ช็อต
You wanna go main room back?
I don't know where we go.
Where's the entrance?
เดี๋ยว
Oh, it's over there.
เอาเป็นร้อนๆได้ไหม เอาครั้งนี้ที่ละครั้งนี้ที่ละ
โยจะไปไหน โยจะไปไหน
เออบอกแม่ดิไปไหน พี่โอจะไปเล่นน้ำ ดูแต่เล่นต้นตาดิเล่นน้ำ
หนาวฮ้อนก็ฮ้อน
เดี๋ยวให้อยู่นี่มายังดีนะถอดใส่กันยาว
เราทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว
ทำตัวยังไงกัน
เที่ยวทางนึง วอร์มขามาให้พร้อมจ้า